มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบิ้ลปทุมราช แจ้งข่าวแหลมพระนครฟิล์มเสียชีวิตแล้ว วันที่ 17 ตุลาคม 2564 ถือเป็นวันที่ทำให้วงการบันเทิง สั่นสะเทือนทั้งคนเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ ที่ตามลาลับไปตามกัน ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาสูญเสียนักร้องดังยุค 80 ออสคีรีบูน ต่อด้วยครูเพลงชาวอเมริกันนะคะ ที่ประยุกต์เพลงไทย เข้ากับเพลงสากลอย่างบรูซแกตตัน แล้วก็จิ๋วประจักษ์ศิลป์มือเบส วงอิซึนนะคะ รวมไปถึงรับแจ้งข่าวเศร้าของตลกดังชาลีเชิญยิ้ม ที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปเมื่อวันก่อนค่ะ ล่าสุดเลยนะคะได้รับข่าวร้ายจากนักร้องหนุ่มเบิ้ลปทุมราช ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างภาพยนตร์อย่างแหลมพระนครฟิล์ม หรือว่าธวัชชัยพันธ์ภักดี ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทในเครือธนาเอนเตอร์เทนเมนต์และพระนครฟิล์ม หรือผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ได้เสียชีวิตแล้วค่ะ โดยนักร้องหนุ่มนะคะได้โพสต์ข้อความแสดงความอาลัยผ่านทาง Facebook ของเขา ว่าขอแสดงความเสียใจพี่แหลมพระนครฟิล์ม ผมรักพี่นะครับ ขอบพระคุณทุกๆโอกาส ทุกๆคำแนะนำ หลังจากที่เบิ้ลได้โพสต์ไปก็มีแฟนๆ แสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากนะคะ บางคนถึงกับตกใจเพราะว่าวันนี้วงการบันเทิงได้สูญเสีย คนบันเทิงที่มีฝีมือไปหลายคนค่ะ รวมถึงสูญเสียบุคคลสำคัญในวงการภาพยนตร์อีกด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ